ต้องบอกว่าวันนี้ก็ผมจะมาเสนอเป็นไอเดียอีกแล้วนะครับ ก็คือผมไปเจอสายยางเก่านะครับ เส้นหนึ่งนะครับ ยาวประมาณสักเมตรกว่านะครับ ก็เลยอยาก จะเอามาทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้เกิดประโยชน์นั่นก็คือผมจะเอามาทำเป็นไม้แขวนเสื้อแบบ ยืดหยุ่นได้นะครับ ซึ่ง เอ่อลองดูเป็นไอเดียเฉยๆนะครับ ไม่อยากให้ดูเป็นแบบ ซีเรียสนะครับ ดูดูเป็นไอเดียเนาะ เผื่อว่าจะได้เอาไปประยุกต์ทำอะไรกับงานของเราได้นะครับผม ก็เริ่มต้นเลยนะครับ เมื่อได้สายยางมาเนี่ยผมเอามาตัดนะครับ ความยาวอยู่ประมาณสักสี่สิบเซนนะครับ สองเส้นนะครับ แล้วก็ไปหาตัดไม้ อ่า เป็นไม้ไผ่นะครับ ที่มีความกลมเนี่ยที่พอจะใส่ อ่า ในรูของตัว สายยางของเราได้สองอันนะครับ จากนั้นผมก็เอาไม้ไผ่สองอันเนี่ยนะครับ มาใส่นะครับบริเวณด้าน อ่า ตรงปลายรูนะครับ ไม้ไผ่เนี่ยผมจะตัดยาวอยู่ประมาณสัก เอิ่ม ประมาณแปดเซนนะครับ ประมาณแปดเซน จากนั้นผมก็จะใช้ตัว cable tie ครับ ใช้สองเส้นนะครับตรงนี้ แล้วก็ทำการรัดตรงปลายนะครับ ของตัวสายยางอีกเส้นหนึ่งเนี่ยนะครับ คู่กันเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่ครับ จะได้ออกมาแบบนี้ ต่อมานะครับ เพื่อความนะครับ ให้มันเนี่ย เอ่อ ไม่หลุดนะครับ ผมก็เลยทำการเจาะรูนะครับ แล้วก็ใช้ cable tie อีกเส้นหนึ่งนะครับ ทำการรัดเข้าไปเลย นะครับ มันก็จะทำให้ตัว สายยางนะครับ ทั้งสองเส้นของเราเนี่ยไม่หลุดนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ต่อมาผมก็ไปหาตัวเส้นลวดนะครับ เป็นเส้นลวดเก่าๆนะครับ เอามาทำเป็นเหมือนตัว เอาไว้แขวนนะครับ ด้านบน คล้ายๆกับไม้แขวนเสื้ออย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้เป็นลักษณะคล้ายๆกับไม้แขวนเสื้อนะครับ แต่เราจะสามารถยืดแล้วก็หดได้นะครับ เวลาเราดึงนะครับ ถัดมาเนี่ยผมก็ทำที่จับครับ ไอ้ตรงนี้เราจะเป็นส่วนที่เราเอาไว้ดึงนะครับ ตัวไม้แขวนเสื้อนะครับ เพื่อให้ ให้ตัว เสื้อที่เราแขวนไว้นะครับ หลุดออกมาได้นะครับ วิธีการก็จะไปหาเชือกมาสักเส้นหนึ่งนะครับ เป็นเชือกอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เอามาทำการรัดนะครับ โดยใช้ cable tie เหมือนเดิมนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถดึงตรงนี้ได้แบบนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้วิธีการทำนะครับ เดี๋ยวเราไปลองทดลองใช้กันนะครับ ก็เสนอเป็นต้องบอกว่าเป็นไอเดียนะครับ เป็นไอเดียเท่านั้นนะครับ ดู ดูเพื่อเป็นไอเดียนะครับ ไม่อยากให้ดูแล้วซีเรียสมากนะครับ ก็ลองดูนะครับ ผมก็จะเอาลองเอาเสื้อเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ แล้วเราเนี่ยเวลาจะใช้นะครับ หรือว่าจะใส่เสื้อเนี่ยเราก็แค่มาดึงนะครับ ไอตัวมือจับของเราแบบนี้นะครับ ก็ทำให้เสื้อเนี่ยหลุดออกมา แล้วเราก็จะสามารถที่จะใส่เสื้อได้เลยนะครับ โดยไม่ต้อง ไปจับไม้แขวนเสื้อลงมาหรืออะไรแบบนี้นะครับเนี่ยครับ ก็สามารถที่จะใส่ได้เลยแบบนี้ ก็โอเคนะครับ วิธีการทำก็ได้อย่างอย่างที่ได้แนะนำไป แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับผม แต่ก็ต้องลองดูว่าจะเอาไปประยุกต์ใช้งานอะไรยังไงได้นะครับ ผมก็อยากจะเสนอแค่เป็นแนวทางแล้วก็เป็นไอเดียที่ผม นำมาทำนะครับ ประมาณนี้ละกันนะครับ อันนี้ผมก็ลองไปทดลองใช้ในห้องน้ำนะครับ หลังจากอาบน้ำเราก็สามารถที่จะดึงเสื้อเนี่ยมาใช้ได้เลยแบบนี้ ก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ